อ่า เสียงลมมันเจ๊ ลูกกลัวดิ
โอ้ยดอกไม้เข้ากับกระเป๋าหนูเลย
สวยเนาะ
อืม
ก็ได้มาตั้งกี่ปีแล้วเนี่ย
กี่ปีแล้วเนี่ยห้าปีที่แล้วเดี๋ยวไปดู before after
โอ้กล้องลูกเน่าเลยพอมาถึง
มีระวังจักรยาน
ใครให้มาขับ
นี่ไงที่โยนเหรียญนะตอนเด็กๆเธอมา
ไม่คิดว่ามันใหญ่ขนาดนี้นะเนี่ย
อ้าวเธอจำไม่ได้จริงๆหรอ
ไม่ได้จำว่าก็จำไม่ได้ อายเขาไหมมันไม่สน
วันนี้พามาสนามเด็กเล่นห้าปีที่แล้ว มา
มาไม่
มาไม่ถึงเนาะ
มา มาไม่ถึงแต่ไม่เข้าไปนะ
อืม เอ้า
แตกตื่นน้ำนี่กินได้จริงปะ
มาถึงนี่ อย่าอย่า dirty
ขอดูที่ยัง
ไม่มีหรอก dry
ไม่เอาไม่กล้าจับ มันหยียังไงไม่
ดิกดีอะ
เหม็นมากเลยในปาร์คอะ